แม่นจนขนลุกย้อนคำทํานายหลวงปู่สังวานเตือนภัยพิบัติตามคำทํานายบอกไว้ว่าคลื่นยักษ์จะมาถึงชนบุรีบ้านเราชนบุรีน้ำท่วมภูเขาท่วมถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมชนบุรีวัดทุ่งนี้เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยและน้ำก็ไปสุดที่นครสวรรค์เราบวชมานาน เชื่อเราสินี่เป็นคำพูดของหลวงปูส่สังวานที่ได้เคยเตือนภัยพิบัติเอาไว้แล้วเราก็เกิดในสงครามพระสงครามพาลุกเป็นไฟทุกหย่อมญ้าเชื่อไหมว่าสงครามพระจะเกิดเราทำกรรมาฐานมานานท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนบ้านเราสนอง ต้องเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีเตรียมรถไว้ให้ดีอย่าได้ขาดอย่าใช้รถเก่านะน้ำจะท่วมกรุงเทพนี่แหละฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืนติดต่อกันฟ้าจะมืดมนแทบจะไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันเลยแล้วไฟก็ดับหมดพอถึงวันนั้นเงินจะไม่มีค่าไม่มีความหมายใดๆ ท่านบอกเราหลวงพ่อสนองบอกเราอีกครั้งหนึ่งที่วัดว่าฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืนน้ำท่วมมาถึงชนบุรีโกยเลยนะไปอยู่ที่นู่นเลยสระบุรีเขาใหญ่แล้วเราจะรอดให้บอกคนอื่นด้วยละ่ะช่วงก่อนหน้านั้นหลวงปู่ก็ได้ทำนายเอาไว้ว่าหนึ่งน้ำท่วมภาคใต้เกิดแล้วคือสึนามินั่นเอง ทำนายไว้ตรงเกิดขึ้นแล้วย้อนไปเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่26ธันวาคมปี2547เป็นวันที่อากาศแจ่มใสตลอดชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทยทะเลเงียบสงบนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมาพักผ่อนที่ชายหาดที่สวยงามริมฝั่งทะเลอันดามันของไทย ไม่ว่าจะเป็นที่หาดในจังหวัดภูเก็ตกาะพีพีและอ่าวนางทะเลน้ำใสแห่งจังหวัดกระบี่เขาหลักแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวที่ไปยังเกาะต่างๆที่สวยงามอีกจำนวนมากเช้าว,วันนั้นสถานีโทรทัศน์ทุกช่องจะมีการรายงานข่าว ถึงการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลเหนือเกาะสุมาตรามีความรุนแรงมากถึง8.9ลิกเตอร์เมื่อเวลา8นาฬิกาซึ่งแรงสะเทือนสามารถรับดูได้ถึงจังหวัดภูเกต็ตและในอีกหลายจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันของไทยแต่ก็ไม่มีใครนึกถึงว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคือสึนามิคงเป็นเพราะมันไม่เคยมีการบันทึก ในประวัติศาสตร์โลกมาก่อนว่าเคยเกิดในคาบมหาสมุทรอินเดียซึ่งที่ผ่านมาเท่าที่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มักจะเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกสศึกพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวายเกิดแล้วในปัจจุบันทำนายไว้ตรงเกิดขึ้นแล้ว 3. นามน้ท่วมกรุงเทพคลื่อนยักษ มาถึงชนบุรีท่วมภูเขาท่วมตึกสี่ชั้นคนจะจากไปมากมายอันนี้รอการพิสูจน์ท่านบอกเราหลวงพ่อสนองบอกที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืนถ้าน้ำท่วมมาถึงชนบุรีโกยเลยนะไปนู่นเลยสลาบุรีเขาใหญ่จะรอดเราจะโกยไปทำไมคนเดียวละ่ะ เคลื่อนยักษ์มาถึงชนบุรีท่วมภูเขามาเลยท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะวัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะน้ำไปสุดที่นครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสี่แล้วก็จะเกิดสงครามพระสงครามพระจะไฟลุกทุกหย่อมหญ้าเลยนะสงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหมเราทำกรรมาฐานมานาน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทยสมัยที่หลวงพ่อสนองกระตาปุญโญท่านยังอยู่ก็ย้ำคำของหลวงปูส่สังวานไว้ดังนี้ว่าเหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่มีจริงยังไม่ถึงคือศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพแต่ตอนนี้ศึกพระเกิดขึ้นไปแล้วคนจะจากไปเยอะคราวนี้เสียหายหนักมาก ท่านไม่บอกปีนะท่านเตือนบอกให้ระวังตัวให้ดูฝนตกเจ็วันเจ็ดคืนฝ่ามืดไฟจะดับหมดสงสัยจะมีพายุอย่างแรงไฟฟ้าสงสัยจะดับหมดหลวงปู่สังวารพูดให้ฟังว่าสนองไม่ช้าพวกเราก็ไปแล้วแต่โลกนี้จะเดือดร้อนแต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกไปกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่งแต่ก็ไปไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมกรุงเทพนี่ท่วมหนักมากท่วมตึกสี่ชั้นเลยสนองเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะเตรียมรถให้ดีอย่าใช้รถเก่านะถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืนฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันแล้วไฟจะดับหมดเงินไม่มีค่าเงินไม่มีความหมายเอาข้าวตากไว้ดีกว่าตอนเจวันเจคืนคำเตือนภัยที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ส่อความจริงเข้ามาทุกทีจากคำทำนายของหลวงปู่สังวานที่ท่านได้เคยทำนายเอาไว้ท่านสนทนาธรรมกับหลวงพ่อสนองกระตาปุญโไว้ว่า ถ้าเกิดภัยพิบัติต่อประเทศของเราซึ่งเป็นคําทํานายที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นและคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรือเกิดเหตุการณ์ตามที่ท่านทำนายเอาไว้ซึ่งหลวงปู่สังวานท่านได้ทํำนายไว้ว่าสัญญาณเตือนภยัยก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะมาเราจะเห็นผราส่งทะเลาะก,กันวุ่นวายไปหมดจากนั้นจะเกิดน้าท่วมใหญ่ คนหายไปเป็นเบื่อที่ภาคใต้แต่ไม่เท่ากรุงเทพเพราะจากนั้นไม่นานจะมีคลื่นยักษ์ซัดมาจากฝั่งตะวันออกมาทีเดียวน้ำจะท่วมเสงไฟฟ้าเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้